อ่ะพูดถึงการมาร่วมงานวันนี้หน่อยค่ะภูวิน
ไม่ได้ยิน
พูดถึงที่วันนี้มาร่วมงานกับทาง SF กับ NT
อ๋อโอเคครับ ครับผมวันนี้ก็ได้มาร่วมงานนะครับกับทาง SF กับทาง NT นะครับผมก็จริงๆแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยเพราะว่า ปกติเนี่ย เวลาเรามางานพวกนี้เราก็จะได้มางานพวกอีเวนท์ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย แนวดูหนังเนาะแนวที่ มันจะมีความที่ฮาแต่พอมันเป็นงาน formal แบบนี้เราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่เขาอุตส่าห์นึกถึงเราแล้วก็ชวนเรามาครับในวันนี้
โดยปกติคุณดูหนังบ่อยขนาดไหนคะ
ปกติดูหนังบ่อยขนาดไหนแล้วครับผมก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้ก็ เป็นช่วงทำงานเนี่ยแหละก็จะไม่ค่อยได้ดูหนังบ่อยจะได้ดูตอนที่ มาเขาเรียกมา fan screening กับแฟนๆคลับเนี่ยแหละครับผมก็จะเป็นช่วงเวลาพักผ่อนเวลา2-3 ชั่วโมงได้อยู่ครับ
แล้วไลฟ์สไตล์การดูหนังของเราปกติแบบดูหนังเราต้องทำอะไรยังไง ชอบดูหนังประเภทไหนแล้วก็แบบดูชอบดูยังไง
ไลฟ์สไตล์การดูหนังอะครับผมจริงแล้วผมเป็นคนที่ชอบหนังที่เป็นแนวแอคชั่น แล้วก็ แนวสืบสวนสอบสวนนะเพราะว่าผมจะโตมากับ พวกหนังมาเวลเนาะที่มันเป็นแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่พวก Transformers แล้วก็พอโตขึ้นมาหน่อยก็จะมีพวกแฟรนไชส์พวก John Wick อะไรพวกนี้พวก Mission Impossible ที่เราก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ยังประทับใจเราอยู่แล้วเราก็ยังชอบหนังแบบนี้อยู่ครับผม
มาร่วมงานวันนี้เมื่อกี้นี้มีสามภาษาเลย
ครับ
เออยังไงคะเตรียมตัว
ก็นิดๆหน่อยๆครับผมก็ได้เขาเรียกว่าอะไรนานๆเราจะได้พูดทั้งสามภาษาพร้อมๆกันทีก็จริงๆแล้วตอนแรกที่ เขาบอกมาว่าแบบเอ้ยอยากให้พูดแบบสามภาษานะเราก็อุ๊ยแอบตกใจแอบ ไม่ได้ตกใจแอบกลัวนิดนึงว่าเราจะขึ้นไปแล้วโชกบนเวทีหรือเปล่าเนาะผลสุดท้ายก็ออกมาได้โอเคครับ แต่ก็ตื่นเต้นครับผม
ได้ร่วมแชร์ประสบการณ์กับแฟนในเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยด้วยไหม
อะไรนะครับ
ได้ร่วมแชร์ประสบการณ์กันแบบ เทคโนโลยีอะไรมีอะไรร่วม ได้ร่วมแชร์ประสบการณ์เนาะภาษากับแฟนด้วยนะ
อ่าครับใช่ครับผมก็ inter fan เยอะก็เลย ได้คุยได้พูดคุยหน่อยนิดนึงครับ
อืมอ่ะอยากให้เชิญชวนแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับผมมาที่SF นะครับผมใครอยากจะดูหนังเรื่องไหนหรือว่ากำลังหาหนังอะไรดูอยู่ก็สามารถแวะมาได้ที่ SF นะครับผมและที่นี่ก็ยังมี SF NT First Class Cinema นะครับผมมีที่Central World กับ Central พระราม 9นะครับผมก็อยากจะฝากทุกคนกันด้วยนะครับ
อันนี้นึงเมื่อกี้เราไปลองนั่งมาแล้วด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
อยากให้แชร์
วิสบายมากครับคือมันเป็นโซฟาเลยมันเป็นโซฟาแบบโซฟาไฟฟ้าเลยครับผมซึ่งผมเชื่อว่าใครหลายๆคนที่ ชอบการ นอนดูหนังเพราะว่าปกติ ถ้ามันเรามาโรงหนังเนาะมันก็จะเป็นเก้าอี้ให้นั่งเนาะถ้าใครชอบการนอนราบหรือว่าการนอนเอนเนี่ยผมว่าที่นี่เหมาะมากๆเลยครับ
ของภูวินทร์ชอบนอนนอนยังไง
ครับ
นั่งดูหรือว่า
ยังไงก็ได้เลยครับผมขอให้มีของกินครับ
พูดถึงซีรีส์เรานิดนึงครับ
<laughs> ครับผม
คนกลางแล้วไง
ครับผมก็ตอนนี้คนกลางแล้วไงก็ มาถึง EP 5 แล้วนะครับผมคืนนี้ก็ อีกประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมก็จะได้เจอกับ EP 6 นะครับผมก็ฝากทุกคนกันด้วยนะครับเพราะตอนนี้เรื่องเนี่ยกำลังเข้มข้นกันเลยแล้ว พวกคอนฟ lict ของ เพื่อนแต่ละคนในกลุ่มเพื่อนนี้ก็กำลัง เริ่มให้ทุกคนมาได้เห็นแล้วว่าปมชีวิตของแต่ละคนเป็นยังไงครับ
ของคุณเองก็เห็นแล้ว
ใช่ครับผมเปิดไปแล้วใช่ก็ของคุณเองก็จะเป็นการดูถูกครับผมเรื่องฐานะที่บ้านกับเรื่องเงินครับผมว่า สำหรับเด็กคนหนึ่งเนี่ยการที่ไม่ได้มีตังค์หรือไม่ได้ ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือไม่ได้มีฐานะอะไรเนี่ยมันผิดด้วยเหรอ แล้วตัวคุณเองก็ไม่ได้อยากจะรู้สึกแบบนั้นอีก ก็เลยต้องถีบตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้โดน ดูถูกอีกต่อไปครับ
สำหรับเรื่องนี้เราเปลืองตัวเหมือนกันนะ
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมโตขึ้นไหมคะบทที่ให้เราอ่ะ
โตขึ้นไหมเหรอครับผมจริงๆแล้วบททุกบทบาทมันก็ทำให้ผมโตขึ้นหมดแหละครับรวมถึงตัวบทด้วยด้วยความที่ว่าเราก็อายุมากขึ้นเนอะเราก็สามารถรับบทที่ mature ขึ้นได้ ดังนั้นก็เป็นตามวัยครับผมแล้วก็เป็นตามเส้นทาง ของการเป็นนักแสดงครับ
ฝากถึง EP คืนนี้หน่อย
ครับผมก็ฝากคนกลางแล้วใน53ไม่ใช่53ตอนนี้สัมภาษณ์ก็ฝาก <laughs> โอ้ยเบลอหมดแล้วครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องคนกลางแล้วไงด้วยนะครับผม Wednesday ครับนะครับคืนนี้ on EP 6 แล้วนะครับผมก็ อยากจะให้ทุกคนไปดูนะครับเพราะตอนนี้เรื่องเนี่ยกำลังเข้มข้นเลยนะครับอุ้ย เรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะครับผมก็สามารถดูกันได้นะครับทาง GMM 25 นะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็สามารถดูย้อนหลังกันได้ทาง ViuTV นะครับ 4 ทุ่มครึ่งครับผม
นิดนึงอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเรามีแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ครับมี2แฟนมีครับผมมีที่ญี่ปุ่นนะครับผมที่โอซาก้าครับ วันพฤหัสนี้ก็จะบินแล้วนะครับผมแล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็จะมีไปไทเปด้วยครับผมก็ แฟนๆที่นู่นก็รอกันได้เลยนะครับพวกเราจะไปมอบความสุขจะไปสนุกร่วมกัน อย่างแน่นอนครับ
คราวที่แล้วมีเรามีเนื้อเพลงภาษาญี่ปุ่นด้วยรอบนี้มีความพิเศษ
คราวที่แล้วมีเนื้อเพลงภาษาญี่ปุ่นด้วยเหรอครับผมก็ ไม่ใช่ด้วยเหรอครับมีภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ผมเริ่มพูดไม่รู้เรื่องละ รอบที่แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นด้วยรอบนี้ก็ แหมจะให้ผมพูดว่ามันไม่มี <laughs> มันก็คงไม่ได้แล้วแหละแต่ว่าครับผมแต่ละที่แต่ละแฟนมีตก็จะมีความพิเศษแตกต่างกันไปนะครับผมก็ ฝากติด แฟนๆที่นู่นก็สามารถรอกันได้เลยครับ
อ่า อ่านงานในบ้านเราเนาะสตาร์ลิมปิกจะเป็นทีสตาร์ลิมปิกเนาะ
ครับผม
ของเราทำอยู่ส่วนไหนยังไงเพื่อนเพื่อนซ้อมกันไปบ้างแล้วของเราคุณครับ
ครับ ของผมอะครับผมก็ ครับ <laughs> ถ้าบอกว่าซ้อมเยอะทุกคนจะเชื่อไหม ไม่เชื่อ อ๋อเชื่อก็ได้ ก็ไม่ยังไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่ครับผม <laughs> ก็ ซะส่วนใหญ่เวลาตอนนี้ก็อยู่กับงานครับผมก็แต่จริงแล้วก็ถ้ามีเวลาอยากจะซ้อมเหมือนกันเพราะว่าการที่เล่นบาสทั้งหมด40นาที45นาทีเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆเลยแล้ว ความฟิตของเราถึงแม้เราจะได้เข้าฟิตเนสแต่ว่า endurance ของเราในการวิ่งในการอยู่ในสนามเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับผมก็ถ้ามีเวลาก็อยากจะฝึกตรงนี้ขึ้นมาให้เพิ่มครับ
งั้นเชิญชวนแฟนๆเนาะบัตรยังมีอยู่แล้วก็ดูไลฟ์สด
ครับผมเชิญชวนทุกคนด้วยนะครับผมไปดู GMMTV Starlympic นะครับผม ก็เป็นงานกีฬานะครับของ GMMTV นะครับผมเป็น บิ๊กแมตช์ครั้งใหญ่นะครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับซื้อบัตรกันได้ครับผมแล้วก็ถ้าไม่สามารถมากันได้ก็มีบัตร live streaming ด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ